สวัสดีฮะยายหมั้น วันนี้ทำอะไรเนาะยาย
ว่าชิน ว่าจุเขี้ยวเลยแม่ ชินจุขวาพูน
สิทำหยังมื้อนี้ ซุปหน่อไม้บ่
หน่อไม้
ซุปหน่อไม้ใส่หยังยาย
ใส่ปลา
ปลาหยัง
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะ มีอันนั้น มีมูลค่าสูงส่งใส่นำแม่นบ่ยาย
มี
อิหยัง
ผงชูรสบ่เผ็ด
ของสูงส่งนี่เด้นี่ นี่แม่
อะไร
นี่
อิหยัง งา
เออ
งา บักเผ็ด บ่แล
กับบรรยากาศ ตอนนี้ต้มหน่อไม้ก่อนบ่
ต้มตัว
ครับ อ้าว หน่อไม้ วัตถุดิบเฮามีหลายอย่างอยู่บ่ยาย ใส่ในหมกหน่อไม้สิเฮ็ดให้มันแซ่บ
มีอะไร มีงา มีหอม มีบักเผ็ด มีปลา ยานาง
ใส่นำกันนี่บ่
จ้า แล้วก็ปรุงนะว่า
ข้าวเหนียวตุ้ยเนาะ
ก็ข้าวเหนียวตัวๆ
ตุ้ยฮ้อน
อาหารลาวเหรอ บ่แม่นอาหารไทย
แม่น ความแซ่บเด้อยาย ความแซ่บนี่ให้ระดับใด ความแซ่บ แซ่บอีหลีหรือแซ่บเล่นๆ
แซ่บจนกินได้พุ้นแหละ
แซ่บจนลืมพุ้นแหละบัดนี้ แต่ว่าไอ้ซุปหน่อไม้นี่เอาผักหยังมากับยายมันจั่งเข้ากัน
ผักขะย่า ผักหนอก ผัก
แต่ว่าผักหนอกนี่คักเด้เนาะ ผักหนอกเนาะ
แล้วแต่สิมัก
ใช้เวลาได้โดนบ่ยาย
โอ้ย โดนเลยเนาะ บ่ กว่าจะได้กิน หาเพียงก็เลยก็ไปเลย นิสัยอีเฒ่านี่มันยังอยู่เลย
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ